สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัว MySQL Server นะครับ หรือว่า MySQL Database System นะครับ โดยผมจะติดตั้งตัว MySQL บน Linux Server นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดตัว VMware นะครับขึ้นมานะครับ VMware นะครับแล้วผมก็มีการติดตั้งนะครับ ผมก็มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ command นี้นะครับ yum install MySQL Server ลบ y นะครับนะครับ ทีนี้ผมจะลองรีโมทด้วยตัวโปรแกรม Secure Shell เข้าไปที่ตรง Linux Server ผม ตามนี้นะครับ โอเคโอเคครับ ผมเข้ามานะครับ อันนี้หลังจากที่ผมติดตั้งติดตั้งด้วย command yum install MySQL Server นะครับว่าลบ y นะครับ ถ้าใครใช้ command yum ไม่ได้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตัว Linux Server ต้องสามารถออกสู่ network อินเทอร์เน็ตได้ก่อนนะครับ ก็คือ set ไอ พี Subnet Mask Gateway ดี เอ็น เอส ให้เรียบร้อยก็ใช้ yum ที่ได้นะครับ อันนี้ขอขั้นตอนพวกนี้ขอข้ามไปนะครับนะครับผมมาเริ่มต้นในส่วนของที่เป็น MySQL เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าติดตั้งโดยแบบติดตั้งตั้งแต่ตัวติดตั้งครั้งแรกเลยก็ได้นะตัวนี้ แต่ในเคสนี้คือผมติดตั้งทีหลังนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบกันว่า service อันนี้ยังนะครับ ก็พิมพ์ตัวนี้นะครับ พิมพ์ netstat นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลบ tamp นะครับ grep mysql ปรากฏว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่มี service MySQL เกิดขึ้นเดี๋ยวใช้ตรงนี้ก็ได้ ps ลบ ef นะครับ แล้วก็ grep MySQL นะครับ ยังไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะสตาร์ทตัวนี้ขึ้นมา อีกอันนึงที่ดูว่าตัว Linux เราเนี่ยมี Service MySQL หรือเปล่าผมพิมพ์ MySQL ลงไปนะครับ ติดต่อไม่ได้ถูกไหมครับผมว่าดูใหม่นะครับ start ตัวใหม่นะครับ MySQL d start อันนี้ start ครั้งแรกนะครับ การ start ครั้งแรกเนี่ยจะมีบอกเราทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้คือผมพยายามจะไม่สตาร์ทตั้งแต่ไว้ก่อน เพราะว่าอยากให้เห็นตรงขั้นตอนนี้ด้วยนะครับ ผมก๊อปไปให้นะครับนะครับสตาร์ทครั้งแรกนะครับ จะมีบอกทุกอย่างไว้ ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ จะบอกเรื่องของอการตั้ง password ด้วยนะครับ นี่คือตั้ง password นี่คือผมพิมพ์นะครับ etc init d mysql start หรือใช้ว่า service ก็ได้นะครับ service mysql d start ก็ได้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า Please remember to set a password for MySQL นะครับ อันนี้คือการสร้างสร้าง user password นะนะครับผมให้ผมทุกคนดูคอนเซปต์นี้ก่อนจะได้เข้าใจนะครับ เอาดูทำต่อนะครับ ขั้นต้นการใช้งาน ผมย้อนใหม่เมื่อกี้ผมใช้ command netstat นะครับ กับ ps df นะครับสองตัว ควรจะมีสวิตช์ก่อน ตอนนี้ ผมก๊อปให้ทั้งหมดนะครับ การตรวจสอบว่าตัว Linux Server เรามี MySQL รันอยู่หรือเปล่า โอเค นี่นะครับ พอร์ต default คือพอร์ต สามสามศูนย์หก นะครับ service ชื่อ MySQL นะครับ อันนี้ผมใช้วัน netstat นะครับหรือใช้ ps ก็ pf ก็ได้ ถ้ามี service รันอยู่จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มี process ไอ ดี เนี่ย MySQL จุด sock นะครับ โอเคแค่นี้ก่อน เอามาดูการใช้งานนะครับ จะไม่เสียเวลานะครับ การใช้งานนะครับ มาพิมพ์ MySQL ลงไปนะครับ อันนี้คือเข้าได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คือความไม่ปลอดภัยนะ เข้าได้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้ผมขอเพิ่มว่าเข้าในการใส่ user ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก๊อปมาแล้ว ที่เข้าครั้งแรกจะมีวิธีการการ add user เข้าไปนะครับ ใช้วิธีนี้นะนะครับ MySQL admin ลบ u root นะครับ จริงๆใช้ตรงนี้ก็ได้ MySQL admin นะครับลบ u root password new password นะครับ มาดูผมทำนะครับ ตอนออกก็พิมพ์ quit ออกมาที่ตรงนี้นะครับผมพิมพ์ MySQL admin นะครับ แล้วก็ใช้ลบ u root password นะครับที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมใช้ลบ u root แล้วก็ password อ่ะนี่ผมทำนะลองดูนะครับนะครับ เข้าไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ต้องพิมพ์อย่างนี้นะวิธีการเข้า MySQL นะครับ แล้วก็ลบ u root โทษทีครับ โทษทีลบ p นะครับ ไม่ได้เข้านาน โอเคไหมนะครับ ขอโทษทีครับ อ่ามาดูต่อ ตอนนี้ที่ผมทำนะครับ เราจะเข้า MySQL ด้วยการใส่ password ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมีการสร้าง user password โดยใช้ password ของตัว root นะ ด้วย user นี้นะด้วยด้วยตัว command นี้นะครับ เบื้องต้นตอนนี้ทุกคนต้องสามารถเข้า MySQL เป็นนะครับ เข้าออกยังไงนะครับ การออกก็พิมพ์ quit ออกมานะครับ quit นะครับนี่คือการออกนะครับการออก ตอนนี้ทุกคนต้องสามารถเข้า MySQL และออก MySQL เป็นแล้วนะครับสองส่วนนะครับ นะครับการออกอย่างนี้นะครับ พิมพ์ quit ออกมานะครับต่อมามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัว MySQL เนี่ยก็เหมือนเป็น Database ตัวหนึ่ง Database ตัวหนึ่งนะครับ ผมเข้าไปใหม่ MySQL แล้วก็ลบ p นะครับ ก็ใส่ password ของตัว root นะครับอ่าวิธีการใช้นะครับให้ใช้มันนี้ครับ show แล้วก็ database ครอบให้นะครับ อย่างที่บอกว่านี้เป็น database นะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง นะครับ ตอนนี้ database จะมี database ที่ชื่อ information key schema MySQL มี test นะครับ นี่คือที่ผมครอบให้ ตอนนี้ทุกคนต้องดูเป็นนะนะครับ database มี สาม ตัวนะครับ ทีนี้เราจะดูตัวไหนเนี่ยต้องใช้ command use สมมติผมอยากดู MySQL ก็ use นะครับ MySQL ลงไป นะครับ นะครับ database change แล้วนะครับ ใน database เนี่ยก็จะมี table ของตัวเอง แยก step นะครับ ตอนนี้ให้แยกนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ตรงนี้นะ นะครับ database change นะครับ ต่อไปผมจะดูว่าใน MySQL เนี่ยมี table อะไรบ้าง ก็พิมพ์ประมาณ show table นะครับ show table นะครับเห็นไหมครับ show table นะครับ ตอนนี้ผมสอนอการดู table ของตัว database ที่ชื่อ MySQL นะ ทีนี้อันนี้คือ table in MySQL database เห็นไหมครับนะครับ ต่อไปผมจะขอดูดู user กันนะ อยากรู้ว่าใน table ของที่ใน table ที่ชื่อ user เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างผมใช้ select นะครับ select นะครับ ดูทั้งหมดเลยนะครับ star ทั้งหมดก็ star from นะครับ user นะครับ โอ้ ดูทั้งหมดนี่ลำบากเหมือนกันนะ แต่ขอดูเฉพาะ user แล้วก็ password เข้ามา user นะครับ password โอเค อืม อันนี้ดูดู user กับ password นะนะครับอ่ะผมก๊อปให้นิดนึง ก๊อปตัวอย่าง command นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้คือการดูบางส่วนของใน table ของตัว MySQL นะครับ นะครับ วันนี้คงเกริ่นๆในเรื่องของ Basic Command นิดหน่อยพอ นะครับ อันนี้คือดูบางอย่างดูบางอย่างนะครับ เราจะเลือกดู นั่นเอง เห็นนะครับ ก็ เอาเบื้องต้นไปก่อน ถ้าจะออกก็quit ออกมา เห็นนะครับอยากให้ทุกคนเห็น concept ทีนี้ตัว MySQL Server เนี่ย ต้องไปใช้กับตัวอย่างเช่นพวกตัว ซี เอ็ม เอส นะครับ พวกเว็บ Joomla Drupal พวกนี้ครับ Mambo นะครับ หรือแม้แต่พวก hosting ต่างๆ ก็ต้องมี Database นะครับ พวกนี้ครับ ทีนี้มันจะมีตัวพวก Webmin Web Admin นะครับ หรือว่า MySQL Admin ที่สามารถ manage ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ เห็นนะครับ วันนี้ก็เน้นว่าทุกคนต้องต้องรู้เรื่องของการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ ใช้ command เบื้องต้นเป็นนะครับ แล้วก็ต้องดูport port ต้องการอยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การเข้า MySQL นะครับ ก็พิมพ์ MySQL ธรรมดาแต่ถ้าต้องการติด password ก็ไปตั้ง password root ก่อนเพื่อความปลอดภัยก็เข้าด้วย MySQL ลบ P นะครับ การดูก็ เข้าไปด้วย show database พอเสร็จปุ๊บก็เรียกว่า use database อะไรนะครับ พอเสร็จแล้วก็ show table ของ database นี้งั้นอยากดูก็ select ก็ผมให้ดูว่าอาจจะดูบางส่วนบางอย่างนะครับ ก็หวังว่าทุกคนพอได้ความรู้พอสมควรนะวันนี้แต่ไว้ต่อตอนที่สองนะครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน โอเคนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอตัวที่สองนะครับ ครับ สวัสดีครับ